สวัสดีพี่น้องผู้เลี้ยงสุกรทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องนักล่าประสบการณ์นะครับ วันนี้ผมจะพูดถึงในหัวข้อของการเจาะเลือดนะครับ เจาะเลือดก็จะมีกันหลักๆคือสาม สามตำแหน่งนะครับ คือบริเวณหูคอแล้วก็หางนะครับ ส่วนเจาะเลือดเพื่ออะไรนั้นก็ มีอยู่หลายวัตถุประสงค์นะครับ วัตถุประสงค์หลักๆเลยก็คือ การ เจาะเลือดไปตรวจโรคนะครับ โรคที่ตรวจได้จากการเจาะเลือดก็จะมีพวกเพิร์สนะครับ หรือจะเป็นโรค เอ เอส เอฟ นะครับ ที่ หลายคนก็รู้จักกันดีนะครับ อีกความสำคัญเลยก็คือเพื่อที่จะ ทำใบนำส่งนะครับ เพื่อจะนำสุกรข้ามเขตต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะข้ามจังหวัด หรือว่าข้ามอำเภอนะครับ อุปกรณ์ก็จะมี ตัวเข็มตัวนี้นะครับ จะมีความยาวหนึ่ง หนึ่งนิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็ใช้เข็มเป็นเบอร์สิบแปดนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น syringe นะครับ แล้วแต่จะใช้ syringe ห้าหรือสิบซีซีนะครับ แล้วแต่กำหนดนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น หลอดเก็บตัวอย่างนะครับ หลอดเก็บตัวอย่างก็จะมีสองประเภทนะครับ คือประเภทที่หนึ่ง มีสารป้องกันเลือดแข็งตัวนะครับ กับประเภทที่สองคือ ไม่มีสารป้องกันเลือดแข็งตัวนะครับ ประเภทที่สองนี้จะ นิยมตั้งไว้ให้แยกชั้นนะครับ ก่อนทำการเจาะเลือดทุกครั้ง เราต้องทำการจับบังคับสัตว์ก่อน และเช็คให้แน่ใจว่ามีความปลอดภัยก่อนทำการลงเจาะเลือดนะครับ โดยตัวอย่างในที่นี้เป็นการจับบังคับสุกรนะครับ เราจะใช้การรัดปากด้วยเชือกหรือสแนร์ตำแหน่งที่มัดคือหลังเขี้ยวบนของสุกรนะครับ ตำแหน่งที่ใช้เจาะเลือดบริเวณคอให้ดูตาม mark สีแดงนี้นะครับ จะเป็นบริเวณของเส้นเลือดดำใหญ่ที่เรียกกันว่า jugular vein นะครับ จากนี้จะเป็นเทคนิคเจาะเลือดที่ผมใช้ประจำนะครับ คือการหันปากฉลามขึ้นด้านบนแล้วก็หันสเกลขึ้นด้านบน หลังจากนั้นจะเสียบเข็มเข้าไปก่อนครึ่งหนึ่งก่อนจะดันเข็มที่เหลือเข้าไปนะครับ เมื่อปลายเข็มแทงทะลุเส้นเลือดดำใหญ่ เลือดก็จะออกมาเองโดยอัตโนมัตินะครับ เพราะด้านในมีความเป็นสุญญากาศอยู่แล้ว ถ้าท่านมีความต้องการใช้เลือดกี่ซีซี ให้ดึงเป็นสุญญากาศเผื่อไว้ด้วยสักหนึ่งซีซีนะครับ จะเป็นการกันพลาด ส่วนการเจาะเลือดบริเวณโคนหางนั้นมีอุปกรณ์ไม่มาก คือสำลีก้านสำหรับสวอปและตัวเข็ม โดยการเจาะจะเจาะบริเวณโคนหางข้อที่สองและสาม หลังจากเจาะเมื่อมีเลือดออกมาแล้วให้ใช้ก้านสำลีสวอปและทำการเก็บตัวอย่างเลือด วิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นกรณีศึกษา หากดูแล้วมีประโยชน์หรือชอบใจฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ